มโนปุพพงฺคมา ธมฺมา มโนเสฏฺฐา มโนมยา ซึ่งแปลว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นประธาน มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จได้ด้วยใจ คำว่าธรรมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเฉพาะคำสอนหรือกฎเกณฑ์ทางศาสนาเท่านั้น แต่หมายถึงสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการกระทำ คำพูด หรือความคิด ล้วนมีจิตเป็นรากฐานและตัวนำทั้งสิ้น ใจเป็นประธานของการกระทำ ในพระพุทธศาสนา การกระทำแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆ คือ กายกรรม การกระทำทางกาย วจีกรรม การกระทำทางวาจา มโนกรรม การกระทำทางใจ ซึ่งสิ่งที่เป็นจุดเริ่มของทั้ง3อย่างนี้ก็คือใจ เช่น ถ้าใจคิดพยาบาท ร่างกายอาจลงมือทำร้ายผู้อื่น วาจาอาจด่าว่า ถ้าใจคิดเมตตา ร่างกายก็ช่วยเหลือ วาจาก็พูดด้วยความปรารถนาดี ใจจึงเป็นแม่ทัพหรือประธานที่สั่งการให้กายและวาจาทำงาน ใจเป็นผู้กำหนดคุณภาพของผล พระพุทธองค์ทรงเน้นว่าการกระทำที่มีใจเป็นมูลเหตุ จะให้ผลตามคุณภาพของใจที่เป็นต้นกำเนิด เช่น ถ้าใจเศร้าหมอง การกระทำก็เศร้าหมอง ผลก็เป็นทุกข์ ถ้าใจผ่องใส การกระทำก็ดี ผลก็เป็นสุข นี่คือหลักของกฎแห่งกรรม ที่ชี้ว่าคุณภาพของใจในขณะที่ทำกรรมใดๆ เป็นตัวกำหนดผลกรรมที่เราจะได้รับ ใจเป็นผู้สร้างโลกของเรา ในพระพุทธศาสนามีแนวคิดว่าโลกที่แต่ละคนรับรู้นั้นเป็นผลของจิต เช่น เมื่อจิตเต็มไปด้วยความโกรธ โลกทั้งใบดูไม่น่าอยู่ เมื่อจิตเต็มไปด้วยความรักและเมตตา โลกก็สดใสงดงาม ดังนั้น โลกที่เราอยู่จริงๆ ก็คือโลกที่ใจเราสร้างขึ้น โลกในใจกำหนดการมองโลกภายนอก ใจเป็นใหญ่ในการพัฒนา การปฏิบัติธรรมทั้งหมด ตั้งแต่ศีล สมาธิ ปัญญา ก็มุ่งที่ใจ ศีล ฝึกกายและวาจาให้บริสุทธิ์ เพื่อไม่ให้ใจฟุ้งซ่าน สมาธิ ฝึกใจให้นิ่ง มั่นคง ไม่หวั่นไหว ปัญญา ใช้ใจที่สงบและบริสุทธิ์ พิจารณาเห็นความจริงของสรรพสิ่ง ดังนั้น การพัฒนาตามทางพุทธศาสนา ก็คือการชำระใจให้เป็นประธานที่ถูกต้อง อุปมาเพื่อให้เข้าใจง่าย ใจเปรียบเสมือนรากของต้นไม้ ถ้ารากดี ต้นไม้ก็เติบโต ออกดอกออกผลดี ถ้ารากเสีย ต้นไม้ก็เหี่ยวเฉา เช่นเดียวกัน ถ้าใจเป็นประธานที่ดี กาย วาจา การกระทำทั้งหลายก็เจริญงอกงาม แต่ถ้าใจเศร้าหมอง กาย วาจา ก็พลอยเศร้าหมองตามไปด้วย สรุป วลีที่ว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นประธาน จึงหมายถึงว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น เริ่มต้นที่ใจ ใจเป็นทั้งผู้กำหนดทิศทาง ผู้สร้างคุณภาพ และผู้สร้างโลกที่เราประสบ พระพุทธองค์จึงทรงสอนให้เราฝึกใจ เพราะถ้าใจถูกฝึก กาย วาจา ก็จะดีงาม ผลที่ตามมาก็คือความสุข ความเจริญ และการเข้าถึงธรรมสูงสุด